สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพร ไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้มีพืชสมุนไพร เป็นสมุนไพรประจำถิ่นมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง นะครับเป็นสมุนไพรที่ ผู้เฒ่าโบราณโบราณนะพี่น้องรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายของ ของเขตนี่เพิ่น นำไปใส่ เพื่อการบำบัดโรค นะครับเป็นสมุนไพรที่ใส่กันมาโดน นะครับ สิเป็น สมุนไพรชนิดใดนั่นนะครับ ตามมาเลยพี่น้อง นะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งเนื้อหาสาระข้างในนะครับฝากพี่น้อง ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำจังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับ สิเป็นสมุนไพรชนิดใดนั่นตามเลยพี่น้อง ครับผม สมุนไพรที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับอยู่เขตนี้เพิ่นเอิ้น ต้นโคคาน นะครับ ต้นโคคานนี่ หรือสมุนไพรโคคานนี่ มีสองชนิดพี่น้อง มีชนิด ชนิดใบลี่ นี่คือชนิดใบลี่พี่น้องนี่ ครับ โคคานที่เป็น รูป รูปใบนี่เป็นรูปรูปใบโพธิ์ นะครับ จริงๆแล้วสมุนไพรสมุนไพรโคคานนี่ เรามีสื่อเรามีเรามี พันธุ์หนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆกันพี่น้องต้นขาเปียนี่ แถวนี้เขาเขาเจ้าก็เอิ่นโคคานคือกัน โคคาน โคคานขาวมู่น่ะหมูขาเปียหมูกระดูกกบ ก็มีสรรพคุณทางยาคล้ายๆกันละพี่น้องอันนี้โคคานใบลี นะครับลักษณะใบเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ ใบของมันเป็นแบบนี้ นะครับ ร่างใบก็เป็นแบบร่างใบก็เป็นแบบนี้ ในตัวเดียวกัน เราก็มีขอบ ใบนี่ยักห่างๆสิ ลักษณะลำต้นคล้ายๆหนามนี่พี่น้อง เป็นคล้ายๆกับหนามนี่ เป็น ไม้พุ่มรอเลื้อยอยู่นี่กอใหญ่ มีกอเดียวนะ นี่ โคนของเราเป็นแบบนี้ นี่พี่น้อง ข้างในเป็น มีช่องอากาศ มีใจเป็นฟอฟอช่องอากาศพี่น้อง เขาเจ้านำไปใส่แบบใดจีตัดเป็นท่อนเป็นท่อนตากแห้งต้มดื่ม สรรพคุณทางยาของ สมุนไพรโคคาน ในเขตนี้นะพี่น้องเนาะ ใส่เถานะครับต้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายขั้นเนื้อขั้นตัวเส้นตึงแก้ปวดหลังปวดเอวไหมพี่น้อง แก้กระใส ขับปัสสาวะบำรุงไตยังสิ บำรุงโลหิตแก้พิษภายใน สรรพคุณทางยาของเราส่วนมากก็จะไปเข้ากับ เถาวัลย์เปียง ต้นเถาวัลย์เปียงต้น <coughs> เถาเอ็นอ่อนนั่นสิ เพื่อบำบัดอาการปวดหลังปวดเอว เจ็บตามเนื้อตามตัว เป็นสมุนไพร เฉพาะถิ่น แต่ว่าบ้านพี่น้องตะเอิญหยังคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นโคคานต้นนี้ เข้าใจว่ามีหลาย มีหลายชนิดสองสามชนิดอยู่ นะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่ง นะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่ที่ยังบ่ได้กดติดตามกดติดตามนำเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel นะครับ ท่านจังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพื่อ กะโป๋ Channel มีสมุนไพรอันใดที่ เป็นสมุนไพรเฉพาะถิ่นที่บ่มีในเขต ของพี่น้อง บ้านกะโป๋ Channel มีอันหนึงบ้านพี่น้องมีอันหนึงก็สินำแชร์กันนำเว้าสู่กันฟังเนาะ นะครับ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของ สมุนไพรโคคาน นะครับ กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง